เมื่อวานแตก3ตัวครับผม แนวทางฮานอยครับผมประจำวันที่ 9 มกราคม 2568 นะครับ เมื่อวานเข้า 3 ตัว 579 ครับผม 2 ตัว 793115 ครับ วันนี้เด่น 6 รอง 1 นะครับผมเน้น 66 กับ 10 ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เราก็จะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคลิปแนวทางฮานอยครับผม สำหรับผู้ไหนท่านไหนที่เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนคลิปช่องอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถ เข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผมอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผมปังมากเลยครับก็เป็นวันที่ปังอีกหนึ่งวันนะครับผม น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำวันที่ 8 มกราคม 2568 ครับ เมื่อวานแอดให้เด่น7รอง3ครับผม3ตัว975กับ531นะครับ2ตัว73 75 79 31 35 95แล้วก็51ครับผม ผลปรากฏว่าเฉพาะกิจครับผมเฉพาะกิจรอบ 4:30 นะครับผมรอบนี้ก็ปังเลยครับ3ตัว579กับ2ตัว31ครับผมรอบนี้ก็จะเข้าที่3ตัวนะครับผม3ตัวครับเข้า3ตัวนะครับผมแล้วก็31ครับผม31เป็นตัวเน้นนะครับผมแล้วก็เข้า79ด้วย2ตัวครับ รอบพิเศษครับผมพิเศษ 5:30 นะครับผม732กับ38ครับรอบนี้เจาะไม่เข้าครับผมแต่ได้วิ่งลูดนะครับผมวิ่งลูด3ครับผมล่างบนเลยครับผม รอบปกติครับผมรอบปกติ 6:30 ครับผมรอบนี้ก็เป็นรอบที่ปังอีกหนึ่งรอบครับผม3ตัว815กับ2ตัวล่าง79ครับผม3ตัวก็จะเข้า2ตัวบนครับผม5 1 5ครับเป็นตัวกลับของตัวกัน51นะครับผม แล้วก็เข้า79ครับผมเข้า79ครับ2ตัวเด่นครับผม79นี่มา2รอบเลยครับ รอบ VIP ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผม291กับ72ครับผมรอบนี้ก็เจาะไม่เข้าครับผมได้วิ่งรูด7ครับวิ่งรูด7ล่างนะครับผม สรุปครับผมสรุปสายวิ่งรูดนี่เข้าทุกรอบเลยครับผมสายวิ่งรูดนี่เข้าทุกรอบเลย เดี๋ยวผมขอนับก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6สายวิ่งรูดนี่ได้6เด้งครับผมสายวิ่งรูดเข้าทุกรอบเลยสายวิ่งรูดนี่ได้6เด้งนะครับผมสำหรับสายเจาะครับ3ตัวบนรอบเฉพาะกิจครับผม2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างครับผมรอบเฉพาะกิจครับ579แล้วก็31ครับผมแล้วก็รอบปกติครับผม15 2ตัวบนแล้วก็79 2ตัวล่างครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับผมน้อยรวม เฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 9 ครับผมมกราคม 2568 นะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น 6 ครับผม เด่น 6 รองเป็น 1 นะครับ เด่น 6 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัวครับผม เด่น 3 ตัววันนี้ได้ 066 ครับผม เด่น3ตัว066นะครับผมแล้วก็รอง3ตัว510ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา066ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็0แล้วก็510ครับผม3ตัวรองนะครับผม มาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น6ครับผมเด่น3ตัว066นะครับผมก็จะตัด2ตัวเด่นได้60ครับผม เด่น1รอง6นะครับเด่นรองรวมกัน61ครับผม62ครับ62นี่ก็จะแปลงมาจาก66นะครับผม6 2ตัวนั่นเองครับผม ต่อไปเป็นรอง1ครับผมรอง1รอง3ตัว510นะครับก็จะตัด2ตัวรองได้10ครับผม แล้วก็15นะครับ10กับ15ครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นก็จะไม่มีครับผมชุดเด่นตัดเลขหมดแล้วก็จะไม่มีตัวกันนะครับก็จะมีตัวกันจากชุดรองครับผม50ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับน้อยรวมเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำวันที่ 9 มกราคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น 6 รอง 1 ครับผม เด่น 3 ตัว 066 รอง 3 ตัว 510 ครับ เด่น 6 รอง 1 นะครับผมเด่น 3 ตัว 066 รอง 3 ตัว 510 ครับผม เด่น 2 ตัวครับผม 60 61 62 66 รอง 2 ตัว 10 15 ตัวกันเป็น 50 ครับผม อีกครั้งนะครับเด่น 2 ตัวครับผม 60 61 62 66 รอง 2 ตัว 10 15 ตัวกันเป็น 50 ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น 6 รอง 1 นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น 6 รอง 1 ก่อนนำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมอาจก็จะขอเน้นไปที่ 66 กับ 10 ครับผม สำหรับตัวเน้นวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ 66 กับ 10 ครับผม คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผม ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางฮานอยลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ